เป็นเส้นบอม
น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพล ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มครับ ล้นครกนี่แหละครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขูสคนครับผม
กับ
กลับมาพอกันครับผมกับบ่าวนิพลมากินมาเที่ยวครับผม อันนี้ใครเอ่ย
น้องเจนนี่เตดีลาดกพันธ์
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ปีโป้
วันนี้มา
ยำ
ได้ยำมาพี่น้อง <coughs> ซื้อใส้ตันกับเล็บมือนางมาครับ มายำมากินอ่างสู้ <laughs> มากินอ่างพี่อ่างน้องครับผมมา บ่หลายอย่างห้างครับพี่น้อง แซ่บนัวคือเอาครับผม
อันนี้นะคะของเจนนะคะ
สนับสนุนโดย น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพลครับผม
ตาบานิพนธ์
สั่งได้ในแฟนเพจ
ใส่อะไรใส่อะไรเข้มขับ
Facebook นะครับผม <laughs> มาลุยเลยครับบ่มีหยังครับบ่มีหยังมากมาย ผักบ่ได้หลายครับ ได้แต่ สลัดนิดหน่อยครับมา
มีแต่ปีโป้ด้วยนะคะ
สดครับนี่ อืม น้ำช้าครับพี่น้อง มันคืออย่างก็
น้ำชา
น้ำชาแบบ
ก็เอาน้ำบนเรือ
น้ำชา
น้ำโรงเรียน น้ำโรงเรียนอะ
น้ำโรงเรียนอยู่ไหน เอาน้ำโรงเรียนมาหน่อยเนาะ
เอาน้ำมาที่
น้ำโรงเรียนอยู่ไหน แซ่บบ่เย็นนี่
เอาเถอะ
ผัก ยำเองครับบ่ได้ซื้อ
พ่อขอกินปีโป้
กินยำบ่
ให้กินสิ คือของสุดอะไร
เอาไว้หั่นละ สูตรบ่าวนิพลต้องมีวุ้นเส้นครับ
เส้นก่อน
เป็นวุ้นเส้นพร้อม
แกะให้หน่อย เจ้าสตรอเบอรี่เธออ่ะ เฮียเฮีย เฮียพอดีเฮียพอดี ว้าย
ปล่อยมันเหี่ยโลด
เฮียเลย
แซ่บบ่
อันนี้เขาเรียกว่าปีโป้
อะไร เนี่ย มีแนวกิน
ดีพ่อเอาไหมปีโป้มันคือแบบปีโป้
เอา ของเด็กหน่อยเนาะ ผู้ไทยโคราชให้เอฟพีฟังนะ
เหรอ
ถาม FC เนี่ย กินข้าวหรือยัง พูดโคราชน่ะ
วันนี้จะมารีวิววันนี้ก็จะ รีวิว
รีวิวอะไรนี่
น้ำมะระแซ่บนัวตาบานิพนธ์
เหรอรีวิวน้ำปลาแซ่บนัวตาปากนุ่น พูดภาษาโคราชน่ะรีวิวแบบภาษาโคราช <coughs>
นี่ก็พี่โปรดเลยล่ะ พี่โปรดจ้ะ
แซ่บ เผ็ดพี่น้อง เห็นสีสันแบบนี้นี่โอ้เผ็ด
แล้วตอนนั้นนะคะ พี่ไปเที่ยวที่อาทิพีเครื่องบินนะคะ เครื่องบินนะคะอันที่ไปเที่ยว
เหรอ
ตอนนั้นนะคะเครื่องบินนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวอะ
บอก FC ด้วย มาเบิ้งเครื่องบินได้
ใช่เอาให้มันได้
จอดอยู่ไหน จอดอยู่หน้าบ้านน้องเคนนี่แหละ
ใช่ จะเอารถส้ม
โบอิ้ง747
พ่อเอารถเน้นๆได้ไหม
ได้เบิดนั่น
พ่อแกะให้หน่อย แกะ
แกะบ่ได้บ่ คือหยัง
ปีโป้
เหรอ
กินแล้วก็กินปีโป้สวย โอ้โห น้องๆเรียนสายตาสวย สม พ่อถ้าฝนตกแล้วถ้าฝนตกแรงอ่ะพ่อรับอนุกลับบ้านไหม
บอกแล้ว
เอาไหม
อ้าวฝนตกก็เปียกแล้วเนาะ
เอามาเด้อมา
ถามสอนเนาะเจ้านี่เนาะ
โอ้ย รถแอปเปิ้ล
บอก FC หน่อยนะถ้าใครยังไม่กด ติดตามนะให้กดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปของบ่าวนิพนธ์
ก็ไปเที่ยวได้เลย
เหรออ๋อเก่งจังเลย ยำใส้ตัน ใส่ตีนไก่พี่น้อง ถาดหนึ่ง แซ่บ ขี้มูก
ไหนขี้มูก หมา อี ไหนขี้มูก
มันคืออะไร
ไหนขี้มูก
บ่มีดอก พ่อเว้าเล่นซื่อๆ โอ้ แซ่บพี่น้อง เลือออก ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะ
มีขี้มูก
แซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีเด้อ กินบ่ เผ็ดบ่ กินเผ็ดได้บ่ แซ่บมาก กินยั่วๆ เอฟซีครับผม มาเด้อ มาเด้อ ถาดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย กินยั่วคัก อร่อยไหม
อร่อย แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
นิ้วโป้งมันไม่ออก ถ้าไม่ออกก็เอาใส่ช้อน
พี่น้องเอ้ย ตีนไก่ตอนใหญ่ๆเด้ บ่ได้ซอย แซ่บบ่
น้ำปลาร้าแซ่บนัวตราบ่าวนิพล
เหรอ
ใส่หลายใส่หลายเค็ม
อ๋อ สโลแกนว่าจั่งใดก็
ใส่หลายใส่หลายเค็มครับ
ใส่หน่อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายเค็ม
ครับ
เว้ย เอา อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
สำหรับคลิปนี้โปรดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะ
อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้บ่าวนิพลนำแน่เด้อครับ ผู้ใดทันได้กดนะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เอฟซี น้องเกณฑ์
น้ำปลาร้าแซ่บนัวตราบ่าวนิพล ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายเค็มครับ